สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับโลกแห่ง Immortal นะครับผมโลกที่อาวุธคือศาสนาแล้วใน EP นี้นะครับ เราจะได้ทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ นี่คือหัวเมดูซ่า นี่คือการต่อสู้ของนักรบและเมดูซ่าใช่ไหม อันนี้ราชาเดินเข้ามาครับ มีจอมเวทมีนักรบ เหมือนจะเป็นที่อยู่ของเมดูซ่า และนี่ก็คือเหล่านักโทษที่โดนเมดูซ่าขังไว้ใช่ไหม ราชาเข้ามาเพื่อช่วยเหลือ โอ้ และนี่คือธาตุไฟเหรอ ใช่เขาคือธาตุไฟแล้วเขาใช้ไฟ และนี่คือแผนที่เหมือนจะเป็นแผนที่อะไรสักอย่างฮะเราไม่แน่ใจแต่เมื่อราชาเห็น ราชาก็ต้องการแต่ว่าเจ้าธาตุไฟเนี่ยเขาไม่ให้ฮะ ธาตุไฟเนี่ยเขาต้องการให้ปลดปล่อยเพื่อนของเขาก่อน โอเค หลังจากที่ปรึกษากับจอมเวทแล้วนะครับ ราชาเนี่ยเขาก็ได้ปลดปล่อยพวกธาตุต่างๆออกมานะ แล้วก็เข้าไปขอนะครับ แผนที่กับธาตุไฟนั่นเองธาตุไฟก็เลยให้ดินและน้ำเนี่ย มาใช้พลังรวมกันใช่ไหมเกิดเป็นอะไรขึ้นมา วิ่งวิ่งขึ้นมาแล้วก็ ว้าว นี่คือปีศาจต้นไม้เหรอ โอ้ไม่ใช่ มันคือทางเข้าไป เหมือนจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเป็นที่ซ่อน แผนที่นะที่ เขาเก็บไว้ นี่ไง เจอแผนที่แล้ว เหมือนแผนที่นี้เนี่ยจะมีความสำคัญ มากๆนะ เพราะว่าต้องเก็บซ่อนไว้ในที่ลับขนาดนี้ หลังจากที่นักรบได้มาแล้ว เขาก็ส่งให้ราชาครับ โอ้ดวงตานี่ระยิบระยับเลย แต่ทันใดนั้นนะก็มีตัวร้ายโผล่มาเป็นกระดูกฮะ เขาจับราชาไว้ แล้วก็พุ่งเข้าไปเพื่อที่จะ จับราชาเป็นตัวประกันเหรอ แต่ว่าเราทาสทั้งหลายฮะก็พุ่งมาแย่งในส่วนของตัวแผนที่ครับ เฮ้ยแต่มันโดนแบ่งเป็น3ฉากอย่างเงี้ยเนี่ยแผนที่จะต้องแบ่งเป็น3ส่วนใช่ไหมใช่เลย นี่เลยครับตัวร้ายนี่ก็ได้มาส่วนหนึ่งฮะ ธาตุเนี่ยก็ได้มาอีกส่วนหนึ่ง ราชาฟื้นขึ้นมาฮะสภาพที่ดูไม่ได้เลยแต่ในมือของราชาเนี่ยก็มีอีกส่วนหนึ่งทำให้แผนที่เนี่ยไม่สมบูรณ์นะ นี่ก็ เลยกลายเป็นสงครามใช่ไหม เป็นสามก๊กนั่นเอง Stick war มา ไม่ธรรมดานะเนี่ย เอาละครับก็มาในแมตช์กันแล้ว ดูว่าตัวเกมเนี่ยเขาให้ทำอะไรฮะ แถบอ๋ออันนี้มี ให้เลือกเหรอนะครับว่าจะเป็นขุดคริสตัลหรือว่าขุดโกอะไรเงี้ยใช่ไหม อ๋อโกเนี่ยก็จะใช้ในการเร่งในเกมอะไรเงี้ยเร่งการขุดทำอะไรเงี้ยเหรออ๋ออันนี้เป็นการนักธนูนะครับแล้วก็นักดาบ2คนใช่ไหม อ๋อ มาแล้วครับ นี่เลย นักรบของเรา เหลือแค่นักดาบอีก2คน เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็น อ๋ออันนี้บังคับเองเหรอ มีลากด้วย เฮ้ยจึ๊บ อ๋อสามารถลากได้ ชืบเรียบร้อยตัวขาดไปฮะนักรบเราโดนไปหลายลูกเหมือนกันโอเคแล้วก็มียกเลิกครับ อันนี้ก็เป็นโจมตีเหมือนปกติเลยนะ แล้วก็สามารถเลื่อนได้ฮะ เลื่อนกลับไปดูว่าเราทหารของเราเนี่ยจะต่อสู้ยังไงใช่ไหม เอาละถึงเวลาที่เราจะต้องไปบุกแล้วว้าวเขาวิดพื้นรอเลย ก็จะเกินไปหรือเปล่าเขาไปโจมตีเลย โจมตีแล้วครับ ยังไงก่อนทหารเรากำลังน้อยกว่าแต่ว่าเรามีนักธนูอุ้ยแต่ว่าเขาโจมตีอยู่ ถอยก่อนไหมโอ้ยไม่ไหวเดี๋ยวหนึ่งตัวฮะ ต้องถอยกลับมาก่อนอันตรายมาก อ๋ออันนี้เหมือนจะเป็น เราเจอศัตรูอะไรเงี้ยเหรอเขาก็จะบอกว่ามีอะไรโอเคเดี๋ยวเราก็จัดมาเลยครับทหาร5นาย จัดเลยเร่ง speed หน่อยเพื่อน เดี๋ยวเราโดนบุกนะเขายังไม่มานะครับโอ้ ดูดิ ตรงนี้ถ้าเลื่อนมาเนี่ยมันจะเป็นมืดๆนะครับถ้าเป็นภาคปกติเนี่ยมันจะไม่มืดนะเป็น dark zone นั่นเอง เอาล่ะตรงนี้ทหารของเราก็ออกมาแล้ว ใช้เวลาในการสร้างพอสมควรเลยนะ กว่าจะสร้างเสร็จนะครับ ตรงนี้ miner เราก็เยอะพอสมควรนะ miner ก็คือคนขุดเหมืองนั่นเอง อาจจะต้องสร้างเพิ่มอีกคนนึงครับเพื่อที่จะได้ตังค์ที่มันไวขึ้นนิดหน่อย ใช้ทหารเนี่ยสัก2แถวเนี่ยก็น่าจะพอมั้ง ไม่มั่นใจนะว่าฝั่งนู้นเนี่ยเขาจะสร้างอะไรขึ้นมาเพิ่มเติมหรือเปล่า แต่ตรงนี้ เราต้องการโอ้ทองหมด นักธนูเนี่ยใช้300ในการผลิต เราต้องการนักธนูเพื่อที่จะคอยทำ damage แนวหลังแนวหน้าของเราเนี่ยก็จะใช้ในส่วนของเจ้านักรบพวกนี้นั่นเอง โอเค เราน่าจะต้องรอ ทหารของเราทั้งหมดนะแล้วจะได้ไปบุกทีเดียวเลย ถ้าเราแบ่งกันไปเนี่ยอาจจะ แบบไปคนไม่ครบนะอาจจะทำให้เราพ่ายแพ้ก็ได้นะ ฉะนั้นชัยชนะเนี่ยอยู่ที่การวางแผนของเรานั่นเอง มาแล้วครับเหลืออีกพลธนูแค่หนึ่งคนเท่านั้นเอง ตรงนี้ miner แล้วก็เร่งทำงานอยู่ฮะเร่งขุดตังอยู่ เอาละตรงนี้นักธนูของเรามาแล้ว ถึงเวลาที่เราจะต้องไปเอาคืนแล้ว เอาละ ทุกคนบุกไปเลย เฮ้ยอย่า วิ่งไปแล้วฮะ มาทั้งหมด10คนครับผม10นายใช่ไหมทหารเขาเรียกเป็นนาย เฮ้ยมีแค่นี้เหรอไม่สร้างเพิ่มมันก็เตรียมตัวแตกได้เลย เป็นไงเล่าอุ้ยเลือดสาด ยังไงก่อนมาแล้วครับเขามี นักสู้มาเพิ่มเติมแล้วก็มีนักธนูที่คอยป้องกันด้วยเอาล่ะตรงนี้เราโจมตีเขาที่หัวใจสำคัญของ เขาเรียกว่าอะไรนะเผ่าของเขาแหละย่าเรียบร้อย เราชนะแล้วทุกคน อันนี้คืออะไรนี่คือแผนที่เหรอโอ้ทำได้ค่อนข้างละเอียดนะค่อนข้างดีเลยนะครับค่อนข้างสวยเลย tutorial ฮะ อ๋อ Boost Learning Use อันนี้เนี่ย เหมือนจะเพิ่ม move speed เหรอนะครับ อ๋อนี่เป็น เหมือน unit rare อะไรเนี้ยแสงวิงวิง ด่านที่สองฮะ
It's an ambush. We are being attacked by a tribe known as the Voltaic Revolt. We thought they were a myth. Survive the attack until sunset.
อ่ะตรงนี้เนี่ยเราโดนซุ่มโจมตีนะทุกคน มาเราเข้ามาดูฮะว่าด่านที่สองเนี่ย เราจะต้องสู้ยังไงก่อน เอาล่ะเราจำเป็นจะต้องยื้อเข้าไปฮะจนกว่าพระอาทิตย์จะตกดินเพราะว่าเราโดนซุ่มโจมตีนั่นเอง คู่ต่อสู้ของเขาเนี่ยโอ้ยใช้ดาบที่มีแสงด้วยตรงนี้เราจำเป็นจะต้องถอยเข้ามาก่อน ให้ หน่วยป้องกันของเราเนี่ยเข้ามาป้องกันก่อนรับหน้าที่ไปก่อนเพราะว่าตังเราเนี่ยอาจจะมีไม่เยอะฮะ โอเค ออกมาทำหน้าที่ก่อนนะทุกคน เราจำเป็นจะต้อง รีบเก็บตังค์ครับเพราะว่าเราต้องอยู่จนพระอาทิตย์ตกเลยนะเพราะเราโดนชนเผ่าเนี่ยซุ่มโจมตีฮะ เอาละทุกคนรีบๆทำงานเขานะ ให้คนหนึ่งเนี่ยคอยขุดคิตตันนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งคอยขุดแร่นะ รอคนมาครบก่อนนะครับเอาละอุ้ยอะไรนี่คือสายฟ้าเหรอLightning Storm นะครับ Slow Move เหมือนจะเป็นเวทมนต์ใช่ไหม อุ้ย ยังไงก่อนถอยก่อนทุกคน โอ้เราโดนเรียกสายฟ้ามันไม่ใช่ชนเผ่าธรรมดานี่นาอย่างนี้ มันมีความอันตรายนะ ให้ตายเถอะ ชนเผ่าที่สามารถใช้เวทมนต์ได้ก็ต้องเป็นชนเผ่าที่ไม่ธรรมดานะครับ เร่งการผลิตเลย ให้ไวเราต้องการตังค์ที่เยอะขึ้นครับ ไม่ตอนนี้ทหารเรากำลังโดน เราต้องปกป้องพื้นที่ไว้แต่ทหารเราค่อนข้างแข็งแกร่งมากเลยนะ ได้อยู่ยังไหวอยู่ยังเอาอยู่ครับ แล้วมันไม่สามารถรีเลือดได้ใช่ไหม โอ้ฉะนั้นแนวหน้าเนี่ยก็จำเป็นมากๆเราสร้างแนวหน้ามาก่อนครับเพราะเราจำเป็นจะต้อง ป้องกันนะ เขามาอีกแล้วทุกคนให้ตายเถอะ เฮ้ยโดนฟ้าผ่าเราต้องถอยก่อนเพื่อที่จะเซฟนะ ไม่เราก็สูญเสียเหมือนกัน บ้าเอ้ย โอเค ปกป้องปราสาทไว้ก่อน เราก็สูญเสียนะ เอาล่ะตรงนี้เราก็มีทหารเนี่ยเพิ่มเติมละ เอาล่ะปกป้องไว้ปกป้องที่ที่เราจะอยู่เอาไว้ สร้างพลธนูก่อน เราก็ยังไหวอยู่ โอเคทหารเราเยอะแล้วไง ก็มีทั้งหมด5นายครับตอนนี้เราก็ต้องสร้างพลธนูเพิ่มเติม เร่งเลยเอาชนะเหรออ๋อ ง่ายเกินโอ้ย victory ฮะ อันนี้เป็นเวทมนต์อะนะ ด่านที่3ครับ
They have Speartons guarding some kind of tower.
มา ด่านนี้เราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าเราจำเป็นจะต้องทำอะไรแต่อย่างน้อยเนี่ย เราจำเป็นจะต้องสร้าง นักรบกันก่อนแล้วกันนะครับ นี้ เราไม่มั่นใจนะว่านี่คืออะไรแต่ที่แน่เลยเราคือเราเจอนักรบนั่นเอง โอเคเราสร้าง miner เพิ่มเติมด้วยนะครับหลังจากที่สร้างทหารแล้ว การต่อสู้เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ถ้าเราต้องการจะและลิ้นพันถ้าเราจะต้องการอิสรภาพนะเราจะเป็นจะต้องต่อสู้นะครับเมื่อไหร่ที่เราไม่สู้เราก็จะไม่มีอิสรภาพนั่นเอง เร่งเลยเพื่อนขอคิดตันเราไม่พอเรายังไม่ได้ขุด ขอสร้างทหารเพิ่มอีก2คนนะ จะได้เป็น5คนนะ นักธนูมาเลยครับ เราสามารถใช้คิตตันเนี่ยในการร่ายเวทได้ตรงนี้นักรบเหรอใช่เลย เขาคือนักรบ เขามีพลังชีวิตเนี่ยที่ค่อนข้างเยอะนะ โอเคเราเข้าใจ แต่นักดาบของเราเนี่ยเหมือนจะแพ้ทางเขาพอสมควรนะ ต้องเร่งสักหน่อยละ เดี๋ยวจะสู้ไม่ได้ รอนักธนูสักหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปต่อสู้กัน โอเคตรงนี้เขาเลือกที่จะบุกมาก่อน แต่ว่าเขาก็โดนเข้าไปฮะ นักรบของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่า เรียบร้อยยังได้อยู่ รอบนี้เราอาจจะต้องใช้เวทมนต์ต่างๆเข้ามาช่วยด้วยนะไม่มั่นใจว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่าแต่ตรงนี้เหมือนจะโดนความเสียหายแบบ ต่อเนื่องอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะ โอเคถึงเวลาที่เราจะต้องบุกคืนบ้างละในเมื่อเขากล้าที่จะบุกบ้านเราเราก็จะบุกในส่วนของบ้านเขาเหมือนกันนะ อันนี้คืออะไรไม่แน่ใจครับ อันนี้เป็นเหมือนเป็นปราสาท เป็นหุบเขา tower เป็น tower ของตังเหรอ
Attack!
เอาละเราเรียก tower ออกมาฮะ เอาละถึงเวลาที่เราจะบุกแล้ว โอเค อันนี้สามารถ buff ได้ ไม่ได้ cancel ฮะอาจจะต้องรอเขามาบุกอะไรเงี้ยแล้วเราถึงเรียกเวทออกไปเอาละตัวนี้เราก็สร้างความเสียหายให้เขาพอสมควรนะ แต่นักธนูเขาโอ้โหต้องถอยก่อนไม่ไหวฮะยิงแทงไม่เข้าเลย ยิงนักรบไม่เข้าฮะ อาจจะต้องถอยมาก่อน เพื่อที่จะปกป้องฮะเราจำเป็นต้อง ต่อสู้ครับไม่ไหวหรือเปล่า ไม่มั่นใจเหมือนกันเอาระบับสักหน่อยดูว่าจะสู้ได้ไหม ไม่เอานะเพื่อน
Man the fort.
โอ้เราเสียทหารไปเยอะฮะ ทหารของเราเนี่ยสู้ไม่ไหวจริงๆ
Forward.
ออกมาปกป้องหน่อยเพื่อน เออ จัดเข้าไป โอเค
Defend.
สวยนะครับ
Defend. Forward.
ไป เคลื่อนที่มาปกป้องเสา เสาของเราเนี่ยเหมือนจะโดน ยุบไปนะ
Defend. Forward.
โอเค เราจะต้องยึดไว้งี้ครับแล้วก็พวกพลทหารเนี่ยก็จะเป็น นะนักธนูเอยอะไรเอยจำเป็นทั้งนั้นเลยครับ เราเสียเปรียบเขานะเพราะว่าเขาเป็นนักรบซึ่งเวลาที่เขาโดนยิงเนี่ยจากระยะไกลเขาค่อนข้างถึกมากนะนักดาบเนี่ยจะเป็นมากๆนะครับ พูดง่ายคือโล่เนื้อเนี่ยจะเป็นมากๆเลย ตอนนี้เราก็กำลังผลิตในส่วนของทหารของเราเรื่อยๆฮะ miner ของเราก็กำลังผลิตตังในปริมาณที่เยอะมากๆครับ เวลาที่เราสร้างทหารเนี่ยมันจะแบบไม่แยก cooldown กันนะเอาล่ะตรงนี้เราโดนบุกแล้วทุกคนแต่ว่าทหารเราเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ ก็สับไปทีละ10 10 10 10 10 10 10 10ครับอันนี้เขาเรียกว่ามดล้มช้างใช่ไหม ถ้าโดนไฟช็อตเหรอหรือว่ายังไงนี่ไม่มั่นใจนะ แต่ที่แน่ๆเลยถ้าเรามีทหารที่น้อยเนี่ยเราจะสู้เขาไม่ได้เลย เราจะไปบุกเขาอีกทีนึงครับแต่ว่าเราจำเป็นต้อง สร้างทหารเพิ่มเติมไปนะมันใช้เวลานะครับ จัดไป รอเขามาบุกอีกเว็บหนึ่งแล้วกันนะครับผมตรงนี้เราต้องการพลธนูเพิ่มเติมนิดนึงพลธนูน้อยนะครับ damage ด้านหลังมันก็น้อย หมายคิดสั้นคิดตั้นหมดเหรอ หรือไม่งั้นก็คิดตั้นเต็มฮะ มีเท่านั้นนั่นเอง เอาละเหลือนักธนูแค่คนเดียวครับที่เราจะต้องเพิ่มเติมในกองทัพของเราฮะกองทัพของเราเนี่ยมีเยอะเลยแหละรอบนี้ มีแววที่จะสู้ได้ครับฉะนั้นเราก็
Attack.
เลือกที่จะบุกแล้วครับ มาแล้วหน่วยทหารของเราฮะ เตรียมตัวต่อสู้ครับ มาเลย เฮ้ย สู้เข้าไป เราจะเป็นจะต้อง ซื้อนักรบเพิ่มเติมด้วยนะเผื่อแนวหน้าของเราตายหมดครับเพราะว่าตัว นักรบฝั่งเขาเนี่ยค่อนข้างจะถึกมากฮะ เอาละครับตรงนี้เราเกิดการต่อสู้พุ่งรบกันอย่างจริงจังและตรงนี้เราได้โอกาสตีในส่วนของหัวใจแห่งบ้านเขาแล้วนั่นคือรูปปั้นนั่นเอง บุกเข้าไปครับ เอาละตรงนี้เขาเรียก กองทหารออกมาสู้รบแล้วเพราะว่าบ้านเขาเนี่ยจะบึ้มฮะ เราถอยก่อนแล้วกันนะครับ จ้ะเราเลือกที่จะต่อสู้เป็นจังหวะแทน การบุกเข้าไปมั่วๆนะ ถ้าเราเหลือ2ฮะ เอาไว้เพื่อที่จะปกป้องครับตอนที่เขาส่งนักรบออกมานั่นเอง ในการบุกรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะกดบัฟครับตะกี้ลืมกดบัฟให้ ในการต่อสู้เนี่ยใช้เวลามาก ผ่านไป7 นาทีแล้วกระดาษนี้ กองทหารของเราก็ค่อยๆออกมาครับ รอบนี้เนี่ยเราจะต้องชนะนะ ไม่น่าจะเหนือความคาดหมายของเราไปได้ครับ เราจะบุกไปด้วยกองทัพที่มหาศาล ทหารของเราเนี่ยฟิตทุกคนครับ ฝึกมาอย่างดี มาแล้ว ใกล้ละอีกแค่3 คนนะครับที่เราจะต้องการนะแล้วเราจะส่งเขาไปบุกเลยฮะ ตังเนี่ยมีถึง 4,000 เลยนะให้ตายเถอะตังมีเยอะมาก เอาล่ะตรงนี้เขาส่งนักรบเข้ามา ก่อกวนเราก่อนนะเราต้องป้องกันไว้นะครับ เรายังสบายอยู่ครับ อีกแค่คนเดียวรอเข้ามาก่อน โอเคแล้วเราก็จะสร้างทิ้งไว้ฮะเอาล่ะถึงเวลาที่ เราจะต้องบุกแล้วล่ะ มันถึงเวลาแล้ว กดบัฟไปเลยทุกคนลุยโอ้โหออร่าสีแดงนี่มันน่ากลัวมากเยอะเข้าไปฟัน ชงเชงชงเชงโอ้โหหัวกระจุยเลยฮะหัวขาดเลย เอาละจะสู้เราไม่ได้หรอกรอบนี้เราตั้งใจจะบุกให้ชนะเลยไง เฮ้ย บุกเข้าไปแล้วก็เรียบร้อยฮะอ๋อชนะอยู่ victory ฮะ นะเป็นการต่อสู้ที่หนักหน่วงฮะตรงนี้เรารู้แล้วว่ามันมีนักรบ เข้าใจแล้วครับ ในด่านต่อไปเนี่ยก็จะเป็นด่าน4ดาวนะ ซึ่งถ้าเราเล่นเนี่ยมันก็จะใช้เวลานานนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับStick War ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับผม